สวัสดีครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของ AORUS นะครับมาให้ดูนะครับอาการเสียของเขาคร่าวๆนะครับที่เราได้เช็คไปนะครับก็คืออันนี้เป็น AORUS นะครับ GTX 1080 Ti 11 GB นะครับผมมันเขียนไว้ประมาณนี้เลยนะครับผมอาการเสียของเขาก็คือนะครับอันนี้เราไม่ได้ test ให้ดูนะครับเพราะว่าเรารื้อออกมาหมดแล้วนะครับก็คือ มันพัดลมมันเหมือนจะหมุนแต่มันไม่หมุนนะครับก็คือไม่หมุนเลยนั่นแหละไอ้ที่มันจะเห็นอย่างเดียวคือมันมีไฟ LED ติดอย่างเดียวนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรติดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้มันเสียที่อะไรนะครับหน้าตาของเขาก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ AORUS นะครับ GTX 1080 Ti นะครับ ใช่ Ti หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ลืม โอเคนะครับก็เป็นอาการคือ เปิดไม่ติดแล้วกันนะครับโอเคเราก็ได้มาเช็ควงจรคร่าวๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเช็คคร่าวๆนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ เราก็ได้เช็คหม้อแปลงเหมือนทุกหม้อแปลงเหมือนเดิมนะครับก็คือหม้อแปลง12โวลต์ทั้งด้านบนด้านล่างเนี่ยของเขาไม่มีช็อตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันให้ดูกันอีกครั้งนึงนะครับผม เนี่ยครับ ไม่ช็อตนะครับเห็นไหมครับหม้อแปลง12โวลต์ไม่ช็อตอันนี้ก็คือเป็นหม้อแปลง12โวลต์ไม่ช็อตนะครับแล้วก็จะมีหม้อแปลงของด้าน12โวลต์จากด้านล่างนะครับก็คือด้านนี้นะครับ ก็ไม่ช็อตนะครับด้านลายนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4อ้าวสวยแล้วนะครับชิปช็อตนะครับ <laughs> โอ้อันนี้ผมไม่ได้เช็คนะครับตอนแรกนะครับ รู้สึกว่าเอ้ยเรานับผิดหรือเปล่านะครับ1 2 3 4อ๋อนับผิด อ๋อรอดตัวนะครับอันเมื่อกี้มันเป็นลายกาวนะครับใจหายแวบนะครับนึกว่าชิปช็อตนะครับอ๋อล้อเล่นนะครับล้อเล่นเมื่อกี้เราไปจิ้มเกินไปขาหนึ่งนะครับเรานับขาผิด1 2 3 4นะครับขาที่4ขาที่5มันจะเป็นกาวนะครับโอเค แม่บิดสวยเท่านั้นครับ หลังจากเราก็เช็คไปคร่าวๆนะครับขั้นตอนต่อไปที่เราจะเช็คได้นะครับคือเราต้องเช็คภาพรวมทั้งหมดนะครับคือภาพรวมเราก็ต้องเช็คพวก ของพวกชุด GPU นะครับอันนะ ของชุด GPU นะครับ ของ GPU เนี่ยเราจิ้มยังไงมันก็ช็อตอยู่แล้วนะครับเพราะว่าค่าโอห์มมันต่ำมากถึงขั้น0โอห์มหรือ1โอห์มนั่นเองเห็นไหมครับ ตัวต่อไปที่เราเช็คก็คือเป็นของพวกน่าจะอันนี้เป็นของพวกประมาณชุดแรมนะครับเพราะ50โอห์มเนี่ยน่าจะเป็นอันเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นชุดแรมนะครับส่วนตัวนี้น่า ถ้าแอมมันเท่ากันแสดงว่าเป็นชุดเดียวกันนะครับ เหมือนจะเป็นชุดเดียวกันนะโอเคชุดเดียวกันนะครับ50ประมาณ50โอห์มนะครับถ้าให้ชัวร์ก็มาจิ้มที่นี่ก็รู้แล้วครับ เห็นครับประมาณ50โอห์มอันนี้ไม่50นะนี่70เลย อันนี้70นะครับทำไมอันนี้50ล่ะครับงงมาก เดี๋ยวก่อนนะครับกลับขั้วกัน ประมาณนี้นะครับ70นะครับเมื่อกี้เราวัดผิดนะครับ โอเคมันต้องประมาณนี้แหละครับมันเท่ากันแล้วนะครับ70กับ70นะครับผมประมาณนั้น ส่วนชุดอื่นๆก็ไม่ช็อตนะครับอ้าวเหลืออีก2หม้อแปลงที่เราจะต้องเช็คก็คือหม้อแปลงนี้นะครับคือหม้อแปลงนี้ ที่เราเหลือเดี๋ยวเราจะเริ่มโฟกัสงานที่เราเสียแล้วนะครับผม โอเคส่วนหม้อแปลงนี้ก็ไม่ช็อตนะครับหม้อแปลงนี้ <coughs> ไม่ช็อตนะครับแต่หม้อแปลงเนี้ยช็อตแน่นอนนะครับเพราะเราเช็คได้เราได้ทำการเช็คก่อนที่เราจะทำคลิปแล้วนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับติด0โอห์มเลยก็คือหม้อแปลงนี้ช็อตหม้อแปลงนี้ช็อตนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันนะครับว่ามันช็อตตรงไหนนะครับที่ทำให้ตัวหม้อแปลงนี้ลง ground นะครับเดี๋ยวเราต้องทำการซ่อมนะครับพอเราซ่อมเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันให้ดูอีกครั้งนึงนะครับว่าเราซ่อมอะไรไปตัวไหนช็อตไม่ช็อตนะครับ อันนี้ไม่ต้องมีอันนี้เราไม่ได้กักนะครับไม่ได้กักนะครับเดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่าเราซ่อมตัวไหนซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอหาก่อนเพราะว่าขั้นตอนการหาเนี่ยหรือว่าหาอะไรช็อตเนี่ยมันไม่ได้เร็วนะครับบางตัวใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะหาตัวเสียเจอเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ที่ถ้าเราวัดจากหม้อแปลงนะครับ มันช็อตใช่ไหมครับเราต้องเคลียร์หม้อแปลงนี้ให้หายช็อตนะครับซึ่งหม้อแปลงตอนนี้มันช็อตอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมกันก่อนนะครับเราค่อยมาสรุปเนื้อหาในทีนึงว่าเราจะซ่อมได้หรือ ไม่ได้นะครับส่วน AORUS ของตัวนี้นะครับ GTX 1080 นะครับผม โอเคผมขอไปเริ่มซ่อมกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้แก้ไขตัวช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวที่มันช็อตที่เราได้วัดไว้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันให้ดูเหมือนเดิมนะครับว่ามันยังติดช็อตอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับอันนี้เราใช้เวลาอย่างรวดเร็วเลยครับความจริงเราไม่ต้องพักคลิปก็ได้เนาะแต่คิดว่ามันจะหาไม่เจอนะครับไม่คิดว่ามันจะง่ายดายขนาดนี้นะครับผม มันอาจจะง่ายสำหรับผมนะครับแต่หลายๆท่านที่เพิ่งรื้อการ์ดจอมาถ้าไม่รู้เรื่องหลักวงจรไฟฟ้าเนี่ยหรือไม่รู้หลักการซ่อมนะครับไม่ได้แน่นอนนะครับมันจะซ่อมยากนะครับ โอเคแต่เรายังไม่ได้ไป test นะครับคือเรายังไม่ได้ test เลยว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับโอเคอันนี้เราจะมาลองวัดกันให้ดู กล้องพยายามโฟกัสนิดนึงนะครับโอเค มันกำลังปรับเลนอยู่นะครับทำไมมันมัวขนาดนี้นะครับผมโอเคชัดแล้วนะครับผมโอเคนะครับหม้อแปลงที่มันช็อตที่เราวัดช็อตไว้ตั้งแต่แรกนะก็คือหม้อแปลงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจิ้มกันใหม่แล้วกันนะครับเอาเทียบกาวเหมือนเดิมนะครับคือเทียบกาวแบบนี้นะครับผมก็คือช็อตนะครับผม แล้วเราก็ไปวัดหม้อแปลงตัวปัญหาที่มันทำให้การ์ดจอตัวนี้เปิดไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่ช็อตแล้วนะครับไม่ช็อตแล้วนะครับคือลายวงจรมันหายช็อตไปแล้วนะครับผมโอเค ตัวปัญหาจริงๆเลยนะครับมันคือเป็นตัว C filter ตัวนี้นะครับตัวมันค่อนข้างจะเล็กมากนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือตัวสาเหตุนะครับเป็นตัว C filter นะครับเอาออกไปเลยก็ได้ไม่ต้องใส่ตัวใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอีกลายหนึ่งเป็น neutral อีกลายหนึ่งเป็น เป็น ground ไม่ใช่นิวตันนิวตันกับ ground คืออันเดียวกันนะครับอันนี้เบอร์กับมอสนะครับ คนภาคเบอร์ <laughs> คนพูดอะไรเบอร์ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ช็อตนะครับเราอยากรู้ได้ไงว่ามันช็อตเดี๋ยวเราก็จะมาจิ้มกันให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา test กันดูคร่าวๆกันเลยว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับผมตอนนี้ก็ดูกันโอเค อันนี้ก็เป็น C นะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะเล็กมากนะครับ ซูมให้หน่อย ซูมได้ก็ได้แค่นี้นะครับผมแต่วันนี้เท่าจะเท่ากับมดแดงนะครับ ถ้าใครซ่อมไม่เป็นนี่หาไม่เจอแน่นอนนะครับอาจจะดูเหมือนเราซ่อมง่ายๆนะครับ พอเรามิเตอร์มาจิ้มที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือเห็นไหมครับ มันช็อตเลยจะได้ยินเสียงไหมครับ ดูเราเหมือนซ่อมง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซ่อมไม่เป็นไม่ง่ายนะครับ ซ่อมง่ายนะดีแล้วครับ ถ้าเกิดว่าซ่อมยากลูกค้าจะไม่ได้การ์ดจอไปใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ ซ่อมง่ายๆนะดีแล้วครับ ลูกค้าจะได้การ์ดจอ บางอย่างอาจจะดูว่าเราทำง่ายเกินไปนะครับ ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีคำว่าง่ายนะครับ หลายๆคน เราเบื่อนะครับ <laughs> ไม่ใช่เบื่อเบื่อก็ได้อะ ลูกค้าหลายคนเห็นเราทำบางครั้งดูเราทำง่ายๆนะครับง่ายง่ายมากอะไรเงี้ยคิดแพงไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าง่ายคงไม่มาหาเราเนาะอย่าไปพูดมันอย่าดราม่า <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็หาตัวเสียเจอแล้วนะครับ ต่อขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมขอไป test ก่อนละกันนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งโม้นะครับ เพราะว่ามันแค่หาตัวช็อตออกนะครับ แต่เรายังไม่ได้สรุปนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูก่อนเนาะ โมเยอะเดี๋ยวขายหน้านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอ ลองดูก่อนละกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็หายเคลียร์เรื่องช็อตเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปในการจะซ่อมได้ก็คือเราก็ต้อง test ดูนะครับว่า มันหายช็อตหรือเปล่า หลักการซ่อมก็คือแนวๆแบบนี้เลยนะครับ ผมวัดเหมือนที่ผมเคยวัดแล้วครับ ผมใครที่เคย ดูคลิปเราบ่อยๆก็ซ่อมเป็นแน่นอนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอมา test ก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวผมต่อสายเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้ามันติดนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมก็จะได้จบงานของเราไปนะครับ โอเค ถ้ามันหายช็อตอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะโอกาสมีภาพสูงนะครับ ผมต่อไฟเลยแล้วกันนะ ต่อดูจอเลยแล้วกันนะครับ ว่าติดไม่ติด ถ้าติดก็เราก็จะได้ปิด job ไปแล้วกันนะครับ จากที่มันมาเราวัดแล้วมันช็อตนะครับ ตอนนี้มันไม่ช็อตแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรตามมาหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูนะครับ ถ้ามันหายช็อตแบบนี้โอกาสที่งานมันจะผ่านมันค่อนข้างสูงอยู่นะครับ โอเค งั้นเราก็จะมาลองเปิดกันเลยแล้วกันนะ ได้ไม่ได้อันนี้ยังไม่รู้นะครับผม โอเค ขอให้มันง่ายทีเถอะถ้ามันไม่ง่ายมันจะไม่จบนะครับ มันจะไม่จบ โอเค คงไม่มีอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับ เพราะว่าเราวัดไปแล้วมันช็อตแค่ที่เดียวนะครับ ถ้าเราเคลียร์ไปแล้วก็น่าจะผ่านแล้วเนาะ โอเค เราเปิดแล้วนะครับ มีสัญญาณภาพมาไหมโอเค สัญญาณภาพมานะครับ สัญญาณภาพมาโอเค ปิดก่อนเดี๋ยวเราก็มาถ่ายให้ดูนะครับผม โอเค กลับกล้องแบบนี้เลยละกัน จะได้ไม่ต้องตัดต่อให้เสียเวลานะครับ โอเค งานง่ายๆเนี่ยดีแล้วครับ ถ้างานยากมันจะไม่จบนะครับผม โอเคงั้นเรามาเปิดสวิตช์กันนะครับ เปิดเลยปั๊บมาดูภาพนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ภาพมานะครับ ภาพมาเดี๋ยวเราก็จะไปประกอบ test กันแล้วกันนะครับ ก็จะได้ปิด job ของเราไปแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบใคร ชอบหรือใครแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เอาไว้ดูคลิปหน้าต่อแล้วกันนะครับ พูดไม่ถูกนะครับ พูดวนไปวนมาสมองมันจะเริ่มเออหน่อยนะครับผม ก็ ใครที่เพิ่งกดเข้ามาดูนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ หรือฝาก Subscribe ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมเอาไว้ที่เราสรุปโดยต่อไปอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็หวังจะมีประโยชน์นะครับ แค่ C ตัวเดียวก็ทำให้การ์ดจอเปิดไม่ติดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ แต่การที่ เราจะทำได้เราต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับ ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าอะไรไปเอามันออกนะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเคก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ